โยวัดซ <Yeah. S 1> ับทุกคนผลมือดอมมยู่กับซิตี้ไอโฮยองคนเกา่านะครับสหรับมื้อนี้เนาะเขาจะมารีแอคเพลงคือเก่าเนาะเออมืมีแนวสิลง <Yeah. S 1> สหรับเพลงนี้เนาะเขาจะมารีแอคโมเมนเพลงไทยเพลงลาพีอีสามเนาะมื้อนี้เนาะเพราะว่าเขาเ <Okay. S 1> บืเ่อเน,นาะโอเคเปลี่ยนบรรยากาศฮันนะโอเคมื้อนี้เขาก็จะอะให้ทุกคนมารีแอคเพลงส่วนเผาโมง ในตอนเช้านี้แหละนาะเออมีคู่คนหนึ่งนาะเพิ่นได้จงเพลงมาแล้วค่อยก็เลยได้เข้าไปบึ้งทีงนึงแล้วนะเบอวันมีความแบบว่าบม่เข้าใจเลยม,มีความเข้าใจจากน้อยเลยนะแต่ว่าหาเพื่อนเห็นแต่ก็มีความสวยงามนอนล้วกันมีความอ่าบันเทิงแล้วก็มันม้วน,นแ,วแวท้แน่มันม้วนจังไหนที่คนรจะคู่เลยบนหนา้าปวัวผัวกัะนะคื่นมาเหงอาไปบึ้งเล็บต <Okay. S 1> ื่นจรงไหนนะโอเคเดี๋ยวขอปรับกล้องกันนิด มาทุกคนไปเป <C oughs> ็น,นยังไงวะอื้ กินมา,าหนหนให้เหลยนะไม่โหซีแต่เราแต่เราคนเซ่งซีนะนะกลิ่นกระส่าย่ังไงกระ่ายอย่างงี้เท่านั้นก็จะกระส่ายนอือเฮ้ยมวน 我的天呀！Oh <Yeah. S 1>

Hãy subscribe cho kênh mọi người Gõ có được bỏ lỡ những video hấp dẫn อะไรโอ้โหจบแล้วทุวกคนจังไหนทุกคนทุกคนมาจังไหนเนาะเพลงเพลงนี้เนะาะอ่เพลงเพลงแบบนี้เนาะถ้าหากใครมีก็ทิ้งซื่อไว้อนเวลาคอมเมนต์เนาะทิ้งซื่อไว้ให้เบื่อนเพือ่อนเขาอาจจะเข้าไปบึ่งไปฟังเนาะถ้ามีแบบนี้ได้เนาะแล้วก็จีมีเพลงบบเในมือแล้วกันทิ้งซื่อไปใต้คิปเนี่ย คอยดีคอยเนดีอีวเปิดบึ้งเงินน้ำกันแล <Okay. S 1> ้วม้วนเป็นเนยนะเออนนแหละท <c oughs> ี่นี่คอยดีบึ้งแล้วก <Nope. S 1> ม้นเลยเนาะเออแลนมีความแวว่าตลกอีกนนหนึ่งนะถ้าใครเข้าใจกับเปให้เนาะแต่ว่าผูมีคมุณแล้เป้มเนาะ,นะ,นะอ่าประกาว่าเพลงน,นี้เนาะจอดค่อยค่อยมากตอนอ่ะอันนั้น ย่างมาแล้วเกือบติดนะเนาะทุกคนเข้าไปเบึ้งเล้วปวเสื่อนะเกือบติดดิ่นนะเนาะโอเคคลิปนี้ก็อได้ซัมนี่แหละทุกคนเนี่ยไผ่มีเพลงดีๆมุงมวนก็อย่าลืมทิมไปไต่ขิงในที่ข้าไปเบึงเนาะเออแล้วก็ทิมซื้อไปนำมาแล้วแปะให้มันกับได้วาซีโอเคเพลงนี้กันยังโมโหเธอเพราะว่ามูคนมาส่งมาให้ดิ่งนั่งเลยอ่าขอบใจทุกคนนะบายคลิปนี้ก็พอซัมนี่มองยาวหลายเดี๋ยวเขาดิซัม แตละามาละกันดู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 คลิปหน้าเนาะอาจจะมีจักสชนเผ่าเขาจะเอามารวมเพลงไปฟังเพลงของแต่ละชนเผ่ากันเนาวนวะว่าจิ้จิงแดงน,นะอย่ามฝากติดตามนแต่ละชนเผ่าให้คนควาไปลัวนอยู่ในหันแหละเขาจะเอามาเข้าในซองคอยใหเ้เบิดเลยฮแห่า่่่่่ห่่าก่ด่ด่านะ่่่่ด่่่่่่่่่่ ว่าพงลงเจอรส่วนเผาจะเป็นจริงใดล่ะส่วนเผานี่ก็มวนอยูม่มีมีความสวยงามกะความตโลกเดาะนั่นแหละบายสิดวเจอกัใหมาดุดโคดเดอร์ดตามมาเนี่ย